สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับปอยอีกแล้วนะคะ อยู่กันที่ MC99 ลำลูกกาคลอง7นะคะ วันนี้ปอยมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอให้ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันเนาะเป็น Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J Plus นั่นเองนะคะ J Plus นะคะราคาเบาๆแบบนี้ ปีใหม่ๆนะคะ ปี 2018 เหลือแค่ 1 คันเท่านั้นนะคะ เหลือแค่ 1 คันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปี 2019 เราก็จำหน่ายไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่คันนี้นะคะ ใครที่มองหาอยากจะได้ต้องรีบเลยนะคะ นี่เป็นไงคะ สีดำคันนี้ปี 2018 นะคะ ปี 2018 ราคา 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ 499,000 บาทนะคะ ถือว่าราคาสุดคุ้มมากๆนะคะ ราคาสุดคุ้มมากๆนะคะ รถจอดอยู่ที่ MC99 นะคะ สามารถเข้ามาชมตัวรถได้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่เบอร์ 085 551 4545 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,471 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับตัว J Plus มาดูนี่ ห้องเครื่อง นะคะ ตัวใหม่แบบนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัย 3 ใบนะ ตัวนี้นะเบรก ABS มีออปชั่น ถือว่านะคะราคาคุ้มๆ แล้วได้ตัวยกสูงด้วยเป็น Prerunner ด้วยนะคะ ใครที่มองหานะคะก็สามารถเข้ามาชมได้นะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลอง7ปทุมธานี ชื่อร้าน MC99 นะคะ ชื่อร้าน MC99 จำให้ชื่นใจนะคะจำให้ขึ้นใจเขาอยู่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานี ปากทางลำลูกกานะคะคลอง7เข้ามาประมาณ 5 กิโลเต็นท์รถจะอยู่ฝั่งขวามือ เต็นท์รถของเราจะอยู่ฝั่งขวามือ เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 200 คัน ไม่ใช่รุ่นนี้นะ 200 คันในร้านนะคะ มี 200 คัน ลูกค้าอยากจะหาราคาผ่อนสบายๆ ราคาเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบะเก๋งรถ SUV นะของเราก็มีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะดูรุ่นไหนแบบไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตาม MC99 นะคะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะของ MC99 หรือในช่องทาง YouTube นะคะสามารถนะคะบันทึกเพิ่มเพื่อนหรือว่ากดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ คลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าลูกค้ากดอย่างเงี้ยนะติดตามอย่างเงี้ยคลิปใหม่ๆมา มันก็จะเด้งขึ้นนะคะ ก็จะได้ทันเขานั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นรถยนต์มือสองมันมี1ต่อ1นะคะก็นะสำหรับใครไวก็อาจจะได้ไปก่อนนะคะ นี่ ภายในของเขาเบาะแทบจะไม่ยับเลยนะคะ เบาะแทบจะไม่ยับนะคะ สภาพก็คือ ก็สวยอะนะ 90% เลยนะคะ 90% เลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นตัว J Plus นะคะ ตัว J Plus นะคะ สามารถเสียบ USB ได้ด้วยตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เสียบ USB ได้ 6 เกียร์นะคะ 6 สปีดถุงลมมี 3 ใบนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะลูกค้าเลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย มาเห็นกันไหม อ่ะ โอเค 4947 กิโลนะคะ 4947 กิโลเท่านั้นนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo นะคะกับตัว J Plus นั่นเองจำหน่ายราคาสุดพิเศษเลยนะคะ 499,000 บาทนะคะ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะมี 1 คันเท่านั้นต้องบอกเลยว่ารถ MC99 รถเรามาเร็วไปเร็วนะคะ ต้องรีบถูกใจคันไหนโฉลกคันไหนนะคะ นะคะอย่าตัดสินใจช้านะคะ เพราะว่าสินค้ามือสองมี1ต่อ1ต้องเร็วต้องไวนะคะ วันนี้ปอยขอฝากรถนะคะยนต์ Toyota Hilux Revo นะคะกับตัว J Plus กับปี 2018 ราคา 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ เครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 9 บาทค่ะงวดจะผ่อนเดือนละ 9,471 บาทนะคะ 84 งวดสามารถ วางเงินดาวสูงกว่านั้นก็ได้นะคะ เอกสารเนี่ยการจัดไฟแนนซ์แต่ละอาชีพจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้นะคะที่เบอร์ 0855514545 วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนั่นนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ